จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็ได้มีการจัดโครงการค่ะปลูกป่าเจ็ดไร่ค่ะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการเปิดโครงการปลูกป่าเจ็ดไร่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสื่อร่วมใจรปคหกสามร้อยเอ็ดปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินลดภาวะโลกร้อนเฉลิมพระเกียรติโดยมีนางสาวธนพรฤทธิแผงผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกสิบสามจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมซึ่งมีการจัดขึ้นค่ะที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกสิบสามจังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนมีใจรักต้นไม้รักป่าสร้างพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนและชุมชนสร้างความตระหนักให้เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมรวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศให้กับนักเรียนและชุมชนซึ่งถือว่าเป็นการอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งพันธุ์ป่าสร้างระบบการเรียนรู้และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เรียนภายในโรงเรียนที่ยั่งยืนอีกทั้งค่ะยังเป็นการพัฒนาด้านอารมณ์จิตใจการดูแลรดน้ำพรวนดินส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและอารมณ์จิตใจเมื่อเราเมล็ดพันธุ์ค่ะแตกยอดออกใบขึ้นมาและก็จะก่อให้เกิดความภาคภูมิใจแก่เด็กๆและก็เยาวชนในการเฮ็ดเทื่อนี้นำค่ะ